ไปด้วยทำไปด้วย จะได้ลดระยะเวลาการอ่านสอบวันพุธลงนะคะ ทำด้วยตัวเองเนาะไม่ต้องกลัวผิดหรอกมันอยู่ในชีตหมดเลยนะคะก็ แล้วก็ส่งวันอาทิตย์เพื่อทบทวนก่อนสอบ แล้วก็ข้อสอบ เดี๋ยววันศุกร์อาจารย์จะบอก weight ข้อสอบน่าจะเป็น choice ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ choice ทั้งหมด ส่วนคำนวณก็คิดว่าคงให้สูตรมาแหละ ส่วนใหญ่ก็ให้สูตรมานะ ในกระดาษสูตรก็จะเป็นกระดาษทดด้วยอะค่ะ ก็ ขอคืนตอนส่งแค่นั้น มาหมดครบยัง เริ่มก่อนเลยได้ไหม โอเค ตอนนี้นะคะจะมาเป็น part ของ electron beam นะคะ electron beam เนี่ย มันก็อยู่ในโหมดของเครื่องฉายเนาะแต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อิเล็กตรอนแล้วนะคะแต่ก็คือมันก็ยังอยู่ในคอร์สที่เราต้องเรียนอยู่แล้วก็เครื่องฉายหลายๆเครื่องมันก็ยังจะมีอิเล็กตรอนอยู่นะคะดังนั้นเราก็ควรจะรู้หลักฟิสิกส์ของอิเล็กตรอนแล้วก็กราฟที่มันออกมาเป็นไงบ้างเอาไปใช้ทางไหน นะคะแต่ว่าไม่ได้ weight ข้อสอบจะไม่ได้เยอะเท่าโฟตอนนะคะตัวนี้จะไม่ได้เยอะเท่าโฟตอน แล้วก็เริ่มกันก่อนนะอิเล็กตรอนนะคะมันก็จะเป็นตัวที่มันเป็นรังสีที่มันออกมาจากเครื่องโดยตรงเลยที่มันปล่อยจาก electron gun เลยนะคะถ้าเราไม่ได้ เอา target ไปไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือตัวอิเล็กตรอนนะคะ แล้วก็ โดสนะคะโดสที่มัน uniform หมายความว่า uniform dose มันจะสม่ำเสมอบริเวณที่เป็นพื้นผิว นะคะที่พื้นผิวแค่นั้นความสม่ำเสมอหลังจากนั้นมันจะค่อยๆลดลงตัวเนี้ย ค่อยๆลดลงแบบรวดเร็วแบบเร็วๆเลยนะคะจนถึงใกล้กับศูนย์ รอยโรคที่เขาใช้ในการฉายอิเล็กตรอนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก superficial tumor ค่ะก็คือ tumor ที่อยู่บริเวณแบบเป็นพื้นผิวนะคะผิวๆซะส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ลึกมากนะคะพลังงานของอิเล็กตรอนก็คือมีตั้งแต่ 4 MV ถึง 25 MeV ดูหน่วยนะถ้าอิเล็กตรอนมันจะเป็น MeV นะคะแต่ถ้าเป็นโฟตอนโหมดอ่ะมันจะเป็น MV เนาะ ลองเขียนดูในสไลด์นะคะอาจารย์ขอโทษด้วยมันไม่รองรับฟอนต์มันก็เลยแปลกๆนิดนึง โอเคตัวนี้อย่าลืมทบทวนมานิดนึงนะคะว่า เวลาที่เราใช้อิเล็กตรอนโบดเนี่ยส่วนที่มันแตกต่างจากตัวเครื่องฉายมันก็จะมีตัวของ target ใช่ไหมคะที่เราไม่ใช้ target นะคะแล้วก็ ตัว scattering foil ที่เราจะทำให้จับอิเล็กตรอนที่มันเป็น pencil beam กระจาย scattering ก็คือกระจายออกนะคะ แล้วก็การใช้ applicator หรือ cone ในการที่จะจำกัดพื้นที่อิเล็กตรอนให้มันอยู่เท่ากับบริเวณที่เราต้องการ นี่ก็จะเป็นจุดหลักๆที่อยู่ในเครื่อง 3 จุดที่มันต่างจากโฟตอนโหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกราฟของอิเล็กตรอนแต่ละพลังงาน ถ้าดูแค่รูปนี้เราจำโฟตอนได้ไหมว่ากราฟเป็นแบบไหน จำไม่ได้ค่ะ โอเค กราฟนะคะ ตัวที่ surface dose เนี่ย ตรงเนี้ยช่วงที่ศูนย์ ศูนย์ก็คือ surface นะคะ ตรงที่ผิวอะค่ะ ปริมาณรังสีจะสูงมากเลยตั้งแต่ 80% ขึ้นไปจนถึง 100% ตามพลังงานแต่ละค่านะคะ คือปริมาณรังสีมันจะสูงที่ผิว แล้วมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมา แค่นี้ ไม่ได้ลึกมากนะคะ ไม่ได้ลึกมากเลยนะคะ หลังจากนั้นมันก็จะ ลงมาแบบ ลดลงมาแบบเร็วมากจนถึงศูนย์เลย ข้างล่างก็จะมีหางอยู่แค่นิดเดียว ต่างจากตัวโฟตอนนะคะ การที่มันลดลงมาแบบเร็วๆแบบเนี้ย ที่ค่อนข้างจะลดเร็ว แล้วก็หางแบบ สั้นๆจนถึงติดศูนย์เนี่ย มันข้อดีก็คือเรื่อง normal tissue ที่อยู่หลังก้อนนะคะ มันจะได้รับโดสน้อยนะคะ ต่างจากตัวโฟตอน เดี๋ยวจะมีกราฟเปรียบเทียบให้ดู โฟตอนเนี่ย มันยังได้ normal tissue ยังได้โดสอยู่นะคะ นี่จะเป็นลักษณะกราฟเฉพาะของอิเล็กตรอนเลยนะคะ ตัวนี้ก็เปรียบเทียบระหว่างโฟตอนหมกกับอิเล็กตรอนหมก นี่สองอันนี้จะเป็นกราฟเปรียบเทียบกันอิเล็กตรอนกับเอ็กซเรย์หรือว่าเป็นโฟตอนก็ได้นะคะ ค่ะ ส่วนที่ต่าง อันแรกตรงนี้ ที่อาจารย์วงไหมคะ Surface Dose ครั้งที่แล้วกราฟของ รังสีมีประมาณ4 region ใช่ไหมข้อสอบมันไม่ใช่ข้อสอบ แบบทดสอบเมื่อเช้ามันจะมีประมาณ4 region นะคะ อันแรกเป็น Surface Dose ก่อน Surface Dose ก็คือปริมาณรังสีที่ผิว อิเล็กตรอนมันจะสูง ที่ผิวเลย ในขณะที่โฟตอนเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำนะคะ จุดที่1 จุดที่2คือ ตัว depth ตัวความลึกของเขาอะค่ะ ความลึกของเขาอะหรือว่าเป็นความลึกสูงสุดก็ได้ Dmax เขาอะ ของตัวอิเล็กตรอนอะมันจะค่อนข้างอยู่ใกล้ๆที่ผิว มันจะไม่ลึกมากสังเกตว่า depth ที่ 5 เนี่ย ค่อนข้างจะแบบว่าหมดแล้วนะคะ พลังงานสูงๆอย่างเงี้ยมันจะใกล้ๆผิวในขณะที่ตัวโฟตอนเนี่ยมันจะมากขึ้นตามพลังงานที่มากขึ้น นะคะมันจะค่อยๆลึกขึ้น ตัวที่ 3 ก็จะเป็น build up region ของเขา Build up region ก็คือช่วงที่มันค่อยๆ boost พลังงานขึ้นจนถึง Dmax นะคะ ตัวของอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะแค่นี้ อันนี้จะเป็นช่วงที่ 3 เผลอๆจริงๆเล็กกว่านี้นะคะ ในขณะที่โฟตอนโหมดเนี่ย มันค่อนข้างจะเยอะ ถ้าหนูดู depth นะ เหมือนกราฟมันจะใกล้ๆกัน แต่จริงคือความลึกมันจะต่างกันนะคะ โฟตอนอิเล็กตรอนเขาขยายกราฟเฉยๆ มันก็เลยดูเหมือนจะกว้าง แต่จริงๆคือมันแคบมากนะคะ ตัวสุดท้ายคืออะไรคะ มันจะเป็น exit dose เนาะ exit dose พวกนี้ exit dose exit dose จริงๆก็คือ ของอิเล็กตรอนนี่แทบจะเป็นศูนย์ อันนี้มันยังอยู่นะ จริงๆหางมันยาวมากเลย exit dose ถ้าของอิเล็กตรอนเราดูที่มันเป็น dose fall off อะค่ะ แปลว่าโดสมันตกลงมาเร็วขนาดเนี้ย ก้อน normal tissue ปกติที่อยู่หลังตัวก้อนเนี่ยแทบจะไม่ได้รับรังสีเลยหรือรับน้อยมากๆนะคะ ในขณะที่ของโฟตอนเป็นไงคะ อ่ะ หนูดูก้อนขนาดที่ 10 10เอา ดูความลึกที่ 10 เซนเท่ากัน สีเขียวที่อาจารย์วงไว้ 10 เซนนะ ของอิเล็กตรอนอะขนาดใช้ตั้ง 18 MV อะ คือ ปริมาณรังสีเป็นไงคะ น้อยมาก แค่ 10% เองนะคะ ถ้าเราลากมาอย่างนี้ ถ้ายิ่งใช้พลังงานน้อยกว่านี้มันยิ่งน้อยลง ในขณะที่ตัวนี้เป็นไง depth ที่ 10อะเขายังได้โดสตั้ง 80-90% อยู่เลย นะคะ ตัวที่มันเป็นโฟตอนอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมาะกับก้อนมะเร็งที่มันอยู่ลึกลงไปใต้ผิวเยอะๆนะคะ ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ยด้วยความที่มัน drop ลงโดสมัน drop ลงเร็ว เราก็เลยใช้แค่บริเวณที่เป็นแบบ superficial หรือ surface หรือ depth ที่แบบก้อนที่มันไม่ได้ลึกมากนะคะ ก็จะเลือกใช้ตาม ความลึกของตัวก้อนมากกว่านะคะ ถามว่าปัจจุบันนี้อิเล็กตรอนทำไมใช้น้อยลงนะคะ ก็คือบางทีเขาก็โปรตอนมันก็ช่วยได้แบบเหมือนเครื่องรุ่นใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆเนี้ยโปรตอนมันช่วยได้มากขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบ lesion หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็หายเร็วอะแล้วก็การผ่าตัดวิวัฒนาการการผ่าตัดอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็เลยใช้อิเล็กตรอนน้อยลง โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นของกราฟนะคะ ดู surface dose maximum dose นะคะ แล้วก็โดสที่มากกว่า Dmax surface dose maximum dose นะคะ maximum dose ก็จะอยู่ที่ 100 ลากเส้นมาจาก 100 แล้วก็ต่ำไป มันก็จะเป็น depth of maximum นะคะ ความลึกสูงสุด สิ่งหนึ่งที่จะเจอในอิเล็กตรอนคือตรงนี้ค่ะ Bremsstrahlung tail ไอ้รังสีเล็กๆ ที่มันแบบเกือบจะติดศูนย์อะ Bremsstrahlung นะคะ ตรงนี้ Bremsstrahlung Bremsstrahlung นี่คือเกิดจากอะไร Bremsstrahlung ทำไมมันก็ยังมี Bremsstrahlung มันก็ยังเขาบอกว่า near zero นะ เข้าใกล้ศูนย์นะ แต่ไม่ได้ลงเป็นศูนย์จำ interaction ของ Bremsstrahlung ได้ไหม Bremsstrahlung เป็น secondary interaction ใช่ไหมคะ ที่มันเกิดต่อไปนะคะ Bremsstrahlung ตัวนี้ก็เกิดจากพวกตัวอิเล็กตรอนเองอะที่วิ่งไปชนพวกอุปกรณ์ พวก cone พวก cone พวก applicator พวกเนี้ยค่ะ ที่มันเป็นวัสดุที่ทำขึ้นมา แต่ว่ามันจะเกิดเล็กๆนะคะ Bremsstrahlung เป็นเอ็กซเรย์นะ เป็นโปรตอนนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้มีรังสีสูงจนต้องไปกังวลนะนึกออกไหมไม่ได้ทำให้ถึงขั้นคนไข้ต้องเกิด complication นะ แต่ถามว่ามันยังเกิดอยู่ เพราะว่าเกิดจาก interaction ของเขาเองนะคะโอเค อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเป็น monoenergetic ก็คือเป็นพลังงานเดียวๆออกมาเลย เป็นแบบเป็น pencil beam ออกมาเลยนะคะ ผ่านอะไรมาบ้างก็ผ่านพวก waveguide นะคะ scattering foil ผ่านแบบ ionization chamber ใช่ไหมในหัวเครื่องอะค่ะ แล้วก็ผ่านตัวแอร์ลงมานะคะ สิ่งนี้จะบอกอะไรก็คือไอ้สิ่งที่เขาผ่านมาทั้งหมดเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิด radiation ที่เรียกว่า Bremsstrahlung ขึ้น เพราะเขาวิ่งลงมาเขาก็ผ่านไง ผ่านทุกอย่างมีอิเล็กตรอนมันวิ่งไปชนกับวัตถุอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ชนกับแอร์ก็มันมี interaction ของเขาอยู่แล้ว มันก็เลยเกิด Bremsstrahlung ขึ้นนะคะทำให้หางมันอะไม่ติดกับแกน x ที่เป็นศูนย์ แล้วก็ทบทวน interaction นะคะของ ตัวอิเล็กตรอนนะคะ อิเล็กตรอนจะชนกับ วัตถุ absorbing ก็คือเป็นตัววัตถุ ตัวนี้รวมถึง in air ด้วยนะ มีอะไรบ้างเอ่ย เราจะแบ่งเป็น inelastic กับ elastic inelastic คือชนแบบยืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่น
ติดครับ
elastic ยืดหยุ่น ถ้าไม่ยืดหยุ่นก็คือ inelastic ไม่ยืดหยุ่นแปลว่าอะไรไม่ยืดหยุ่น มีการสูญเสียพลังงานนะคะ ถ้าชนแบบยืดหยุ่นจะไม่สูญเสียพลังงานถูกไหม แล้วเวลาอิเล็กตรอนเข้าไปชนเนี่ย มันก็จะมีทั้งชนที่เป็นแบบ orbital อิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนที่มันวิ่งอยู่ รอบๆนิวเคลียสอะค่ะ อันนี้เป็น orbital นะคะ สีแดงนี้เป็นนิวเคลียสนะคะ มันจะมีเป็นแบบ orbital แล้วก็ชนเข้าไปที่นิวเคลียสหรือว่าเป็นแบบ ที่อยู่ระหว่างของนิวเคลียสนะคะของตัว อะตอม โอเคถ้าชนแบบไม่ยืดหยุ่นถึงจะมีการสูญเสียพลังงานหรือว่ามี product เกิดขึ้นนะคะ ส่วนชนแบบยืดหยุ่นมันจะไม่มีการสูญเสียพลังงานเลย แต่ว่ามันจะเปลี่ยนแค่ทิศทางของเขาแค่นั้นนะคะ ส่วนชนแบบ inelastic นะคะ ถ้าเกิดที่ atomic ก็คือตัวที่อิเล็กตรอนมันวิ่งอยู่ข้างนอกเนี่ย มันจะเกิด ionization กับ excitation แปลว่าอะไร ionization กับ excitation กระตุ้นก็ได้ excitation กระตุ้นให้มันเปลี่ยนเป็นอีกวงหนึ่งนะคะ หรือ ionize ก็คือทำให้มันกระเด็นหลุดออกมาเลยเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิด ที่นิวไคลคือนิวเคลียสของเขา เกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาวิ่งเข้าไปชนตรงนี้ หรือว่าชนอยู่ใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวจะยังไง อันนี้จะเป็น bremsstrahlung นะคะ จะเป็น bremsstrahlung เกิดขึ้นนะคะ มีการสูญเสียพลังงานถ่ายเทพลังงานออกไป อันนี้ก็ inelastic ก็คือจะไม่มี อันนี้ elastic นะไม่ใช่ in elastic จะไม่มีการสูญเสียพลังงาน แต่ว่าจะเปลี่ยนทิศทาง นะคะ ส่วน inelastic ก็จะมี ionization excitation นะคะ แล้วก็ bremsstrahlung ด้วยเนาะ แล้วก็การสูญเสียพลังงานของเขาน่ะ ก็จะถ้าเทียบกับน้ำนะคะ การสูญเสียพลังงานก็คือ วิ่งไป1เซน วิ่งผ่านน้ำ1เซน วิ่งผ่านน้ำ1เซน วิ่งผ่านน้ำ1เซนน่ะจะเสียพลังงาน 2 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ประมาณนี้ เข้าใจ 2 MeV per centimeter ก็คือถ้าเขาวิ่งผ่านน้ำเซนหนึ่งก็พลังงานก็จะสูญเสียไป 2 เมกะ อิเล็กตรอนโวลต์นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ขึ้นอยู่กับพลังงาน ขึ้นอยู่กับพลังงานแล้วก็ electron density ด้วย ของตัวกลางนั้นๆถ้าอิเล็กตรอนพลังงานสูง density มันพลังงาน density มีค่าสูงขึ้นหรือลดลงเนี้ย มันก็จะทำให้การถ่ายสูญเสียพลังงานถ่ายเทพลังงานก็ค่าก็จะไม่ได้เป็นประมาณนี้ มันก็จะแกว่งขึ้นหรือลงตามพลังงานของเขาต่อนะคะ การสูญเสียพลังงานเขาจะเรียกว่า max stopping power เนาะ หน่วยมันจะเป็น เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อกรัมต่อด้วยตารางเมตรนะคะ Bremsstrahlung ที่เกิดขึ้น เป็นสัดส่วนเดียวกับสัดส่วนโดยตรงนะ proportional สัดส่วนโดยตรงกับพลังงานของอิเล็กตรอน แล้วก็ ค่า atomic number ยกกำลังสอง คล้ายๆกับ induction ของอะไรนะ photoelectric effect มันจะเป็น z กำลังสามอันนี้เป็น z กำลังสองนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ยอันนี้ X-ray contamination ก็คือการเกิดเอ็กซเรย์เกิดขึ้นเอ็กซเรย์ก็คือตัว Bremsstrahlung อะทำไมถึงเรียกว่า contamination เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ แต่มันก็เกิดขึ้นจากการที่มันผ่าน ตัว window ทั้งหลายแหล่ของมันมาค่ะนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าอิเล็กตรอนพลังงานสูง แล้วก็วัสดุมันมีเลขอะตอมิกสูงๆอ่ะ มันก็จะเกิด contamination ตัวนี้เพิ่มมากขึ้นด้วย เป็นสัดส่วนซึ่งกันและกัน เข้าใจที่อาจารย์พูดไหม คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดตัว Bremsstrahlung เพราะว่ามันมีตัว window เนาะ